ครับ
สวัสดีครับ
นะฮะครั้งนี้เป็นเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 7 นะครับเป็น
เจ็ดแล้ว
Ep 7 ซึ่งก็ยังมีเรื่องมันๆเหมือนเดิมติดตาม Trend Technology ต่างๆนะครับครั้งนี้จะเป็นตอนอะไรดีครับ
ครับ ครับ ครั้งนี้จะวกกลับมา basic หน่อยคือกลับมาที่ Autonomous Car
อ่า
หลังจากที่เราพยายามไต่จากเลเวล หนึ่ง
อืม
สองสามสี่พยายามขึ้นไปถึงห้าถ้าเป็นเลเวลศูนย์นี่ก็เหมือนรถที่เราขับอยู่เนี่ยไม่มีระบบช่วยเหลืออะไรเลยแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเช่นมันมีกล้องมีการเตือนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนมีการทำเป็น
ครับ ครับ
adaptive cruise control อะไรพวกนี้
ครับ
จนกระทั่งขึ้นไปถึงเลเวล3แล้วก็พยายามจะขึ้นไป 3.5 4 แล้วก็โดนกระเด้งกลับลงมา
อ่ะก่อนที่จะเป็นเลเวลไหนเนี่ยเดี๋ยว ลองบอกเลเวลท่านผู้ชมหน่อยว่าไอระบบ automatic รถยนต์เนี่ยมันมีอยู่5เลเวล
ใช่
มันมีอะไรบ้างครับ
นี่นะฮะ จากไอ้ ระดับศูนย์นี่ก็คือแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนรถทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
อ่า
พอมาเริ่มเป็นระดับหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีการเข้ามา ช่วยเราเล็กๆน้อยๆเช่นรักษาเลนหรือว่า ตบให้เรากลับมาเวลาเราเปลี่ยนเลน
เวลาเราแหกเลนออกไปใช่ไหมมันจะ
นะฮะหรือบางทีมันก็มีสั่นๆๆมีเสียง
ช่วยเตือนหรือว่าสั่น
บีฟมีเสียงอะไรพอสมควรนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ยังถือว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้อีโคคาร์ก็ใส่มาแล้ว
อ่า
ไม่มีถือว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
<laughs>
วันไอ้เลเวลหนึ่งนี่มันใครๆก็มีละ
ใครๆก็มี
ใครๆก็มีละนะฮะ
พอมาถึงระดับ2เนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาแทรกซึมเราและระบบอัตโนมัติเนี่ยแต่มันก็ยังแทรกซึมมาไม่เยอะก็จะเป็นระบบพวก
อ่า
รักษาเลนเหมือนกันแต่คราวนี้มันจะเริ่มมีความเที่ยงตรงมากขึ้นเพราะว่าอย่างบางคันที่เป็นระดับเลเวลหนึ่งเนี่ยบางทีไปเจอเลนซึ่งมันปุปุปะปะปุปุปะปะอะไรมันก็งงเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ระดับ2เนี่ยมันพอจะกะได้สมมติว่าเลนปุปะปุปะไอ้ตัวตีเส้นนะฮะปุปะมันก็ยังสามารถ keep ได้หรือบางทีออกไปแล้วมีอาการว่า steering มันผิดอาการไปมันสามารถ detect ได้ว่าผิดปกติแล้วมันจะเริ่มเตือนมันจะเริ่ม
อ่า
ควบคุมเข้ามาควบคุม
หักกลับเข้ามา
มากขึ้น
เออ
มากขึ้นนั่นเอง
ครับครับ
นะฮะแต่ก็ยังเป็นคนเป็นใหญ่อันนี้เข้ามาช่วย
ใช่ใช่
แต่
ซึ่งไอ้นี่นะผมเคยมีประสบการณ์
นะ ครับ
ไปขับ BM เทสไดนะ
อืม
เราลองแกล้งหักเนี่ยมันหักกลับมา <laughs> เวลาหักมามันคือมันรู้ว่าเราออกนอกเลนอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
มันพยายามจะตบกลับให้เรากลับเข้ามาในเลน
อืม อืมอืมอืม
นะแล้วบางคนมันไม่รู้นะมันตกใจนะมันก็หักซ้ายหักขวาก็ได้
ครับ
<laughs> ใหญ่เลย
ติดก็ไม่ได้นะฮะอ่ะพอมาเป็นระดับ 3นี่เอาละมันเริ่มขึ้นมาเข้ามาแทรกซึมเราแล้ว
ครับ
มันจะเป็นลักษณะว่า
อืม
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อย่างที่ไอตัวเทสลา พัฒนามา
อืม
ตอนนี้มันพยายามเทสลาพยายามขึ้นไป 3.5 ประเด็นก็คือว่าสามารถ เล่นเกมไปอ่ะแต่ไม่ได้ให้ทำนะฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมัน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปนั่งฝ่ายห้างอยู่ด้านหลังนะเพื่อความปลอดภัยก็ต้องจับไว้บ้าง
คนยังต้อง control อยู่บ้าง
จับไว้เป็นระยะ
อืม
พอถึง10วิหรือ15วิที่มัน default ไว้เนี่ยคุณก็ต้องเข้ามาจับบ้างไม่ใช่คุณแม่งเมาหลับอะไรกลิ้งไม่ใช่นะมันก็จะเข้ามาแต่หมายความว่าถ้าสมมติคุณกำหนด destination ไว้เนี่ยว่าคุณจะไปจาก A ไป B เนี่ยคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน มันเจอรถมันจะหลบหลีกเจออุปสรรคมันจะหลบเจอกระทันหันเนี่ยมันจะกดเบรกนะฮะ
อืม อืมอืม
ส่วนพอมาขั้นที่4เนี่ยแทบจะเรียกว่าเราพยายามจะไต่ขึ้นมาเป็น hand free เช่นแต่ว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เช่น Robo Taxi หรือไอตัวที่เราเคยพูดกันครั้งที่แล้วเนี่ยซึ่งจะเป็น ride sharing เนี่ยนะฮะรถที่ใช้ในเมืองเป็น smart city smart mobility เนี่ยนะ
อืม
ใช้แอปสั่งไอ้รถคันนั้นจะเป็นรถเปล่านะ
ไม่มีคนขับ
มันควบไม่มีคนขับ
ไม่มี driver แล้ว
ฮะมันวิ่งมาหาคุณเหมือนสุนัขรักคุณมากมายเลย
อ่า
แล้วมันก็จะรับ
อ่า
pick คุณไปแล้วก็ไปส่งหรือไป drop ตามที่ต่างๆแล้วก็รับคนอื่นขึ้นมา คุณทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่คุณจองมันมาคุณจ่ายตรงจ่ายตังค์เนี่ย
อืมอืม
มันจะผ่านไอ้ตัวมือถือทั้งหมด อันนี้จะเป็นระดับที่
ครับ
สูงสุด ขึ้นไป แต่ก็ยังไปไม่ถึงระดับซึ่งแบบว่า เรายังไต่ขึ้นไปไม่ถึงแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม
รถทุกคันบนถนนเนี่ยแม่งแบบเลเวล5หมด เข้าใจกันหมดและไม่มีอุบัติเหตุ ซึ่งมันจะทำยังทำไม่ได้ ตอนนี้เราขึ้นไปถึงประมาณระดับ 3 3.5 เพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะมันยัง AI มันยังขาดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอยู่ มันยังเป็น machine อยู่ อย่างสมมุติมันมีไออันหนึ่งผมเคยดูของเทสลาเนี่ย
อืม
ขับไปดีๆเนี่ยเข้าโค้ง แม่งอัพดึงไม่เข้าอ่ะ
เนี่ย
คือถ้าเป็นเคยเล่นในวงการมันจะรู้ว่าพอมัน oversteer เนี่ยเฉพาะรถขับหลังเนี่ยคุณจะต้อง counter steer แล้วก็เลี้ยงคันเร่งบางทีแตะเบรกนิดๆแต่ถ้าแตะเยอะไปก็สไลด์กระเด็นออกไป รถมันไปนี้คุณก็ต้องเคาน์เตอร์รถมานี่ก็ต้องอันนี้มันคือการถอดสัญชาตญาณออกมา
นี่ไงที่กำลังจะพูดว่าไอ้เครื่องอ่ะถ้ามันเรียนรู้จาก
ในวันนี้
Data จาก Situation อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ฉลาดพอ
ครับ
นะเหมือนกันนะเหมือนนอกจากรถยนต์เนี่ยวงการแพทย์เนี่ยนะอาจารย์นะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีใช้ AI นะ
อืม
ในการวิเคราะห์แล้วก็ลองซิว่าจะรักษาคนไข้ยังไง
อืม
แต่ครั้นี้ยเนื่องจากมันขาดประสบการณ์ทางการแพทย์ไง
อืมอืม
นะเขาก็ต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
เป็นครูใหญ่
อืมอืม
แล้วก็คอยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ยต้องทรีทเมนต์แบบนี้แบบนี้
อืม
step จ่ายยาถูกแล้วการที่แต่ sequence ไม่ถูก
อืม
อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืม
การรักษาตรงนี้ต้องทำตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปทำตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อันนี้คือใช้ expert
อืม
เข้าไป
อืม
ซึ่งเช่นเดียวอาจจะเป็นระบบเดียวกับของที่อาจารย์มนัสพูดเนี่ยนะฮะก็คือมันจะต้องอาศัย
อืม
knowledge
อืม
หรือว่าประสบการณ์ของ expert เนี่ย
ครับ
เข้าไปใส่
ครับ
นะก่อนที่จะไปตรงนี้เดี๋ยวผมขอแชร์ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะเนี่ย
ครับ
อันนี้ครับ อันนี้ก็จะมี ชื่อเว็บอยู่แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ไปได้นะฮะ
อืม อ๋อ
artificialintelligence.auto นะฮะ
อืม
นะฮะ auto.io นะเป็นบล็อกนะครับ
ครับ
ซึ่งจากในเนี้ยจะเห็นเลยว่า ข้อมูลเนี่ยจะมี expert มานอกจากข้อมูลจากพวก print material พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นข้อมูลทางวิชาการนะ
อื ม ครับ
เข้ามาผสมกันตรงกลางนะครับ
ครับ
เมื่อผสมกันตรงกลางเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตัวโมเดล Expert เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะทำให้ ปรับปรุงความรู้ของเครื่องยนต์ หรือว่า
อืม
knowledge องค์รวมเนี่ย
อืม ครับ
ของเครื่องยนต์ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ ตอนหลังเนี่ยระบบ inferential เนี่ยมันไม่ได้อ้างอิงตำราอย่างเดียวแล้ว
อืม ครับ
มันก็จะอ้างอิง expert ด้วย
อืม
นะเพราะเวลา user เข้าไปเนี่ยในระบบนะฮะ
อืม
ก็จะทำให้มีความรู้ตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งเนี่ยเราก็ สังเกตได้นะครับว่าเนี่ย
อืม
พอ user เริ่มไปใช้เนี่ย
ครับ
มันก็จะเอา knowledge base หรือ
อืม
ตัว AI เนี่ยมันก็ infer ความรู้ที่ได้มาจาก
อืม
expert
อืม
แล้วก็ได้มาจากทางวิชาการมา
อืม
แล้วก็เอาความรู้เนี่ยเก็บเข้าไปในถัง database
อืม
เพื่อที่จะมาใช้ในอนาคตได้
อืม
เนี่ยฮะก็เป็นพูดง่ายเอาทั้งประสบการณ์ expert บวกกับความรู้ทางภาคทฤษฎีเนี่ยมาซึ่งเนี่ยเรามาใช้ในวงการแพทย์ telemedicine ไง
อื ม
ไม่สบายอะไรเนี่ยแล้วก็มีพนักงานตอบหรือมี agent ตอบเนี่ย
อืม
ใหม่ๆ agent ก็อาจจะตอบจากตำราใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาหมอไปนั่งประจำ นะฮะไปช่วยนะสักพักหมอตอบงี้ปุ๊บมันก็เริ่มระบบมันก็เริ่มเลินละ
อืม อืม อืม
นะจากไว้ที่หมอพูดเลยเงี้ย
ครับ
ว่าเอ้ยถ้าถามงี้ตอบงี้ถามงี้ตอบเนี่ยในที่สุดมัน
อืม
infer ถูกละ
อืม
นะฮะมันก็จะบอก agent แล้วอ๋อเนี่ยนะถ้าเข้ามาเงี้ยต้องตอบแบบนี้นะถ้าเป็นเคสแบบนี้วิธีการคือต้องปฏิบัติตัวยังไงก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลหรือว่าถ้าไม่ต้องถึงมือหมอเลยสามารถรักษาได้
อืม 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 อืม
ทางไกลได้ก็โอเคเลยเช่นเดียวกับขื
อ ม
องอาจารย์มนัสว่าเนี่ยนะ
นี่ไง
มันก็จะเป็นระบบคล้ายๆกันคือต้องอาศัยโนว์ฮาว
ที่นี่มันเอาไอ้นั่นมาเลยไอ้นักแข่งฟอร์มูล่า
ครับ
E
เออ
นี่ก็คือไฟฟ้า
ครับ
รถแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งสมัยนี้มันนอกจากเครื่องสันดาปภายในแล้วก็มันไปบ้ากันพวกเครื่องไฟฟ้าอะไรเพราะว่าแรงกว่า
อืม
มันกว่าแล้วก็สะใจกว่าแต่ว่า สัญชาตญาณและก็การเอาตัวรอดสิ่งที่มันเป็นคล้ายๆ gift ที่มันติดมากับไอ้คนพวกนี้มันสมควรที่จะเอามาใส่เข้าไปในโปรแกรม AI ของพวกรถพวกนี้ยิ่งนักโดยเฉพาะการเอาตัวรอดเขาก็เอาไอ้นักแข่งพวกเนี้ยมานะฮะแล้วก็ต่อเซ็นเซอร์
อืม น่า
ต่อตัวรับความรู้สึกเข้าไป นะฮะในสมอง ของนักแข่งไอ้คนนี้ คือจะมีทั้งการวัดคลื่นสมองนะ
อ่า
วัดการกวาดสายตา
EEG อ่า
เจาะการเพ่ง ตรวจการเคลื่อนไหวภายในว่าแรงจีที่มากระทำจะเป็นยังไงแล้วเขากระดุกกระดิกตัวแรงที่กระทำต่อเขาโมเมนตัมเชิงมุมแล้วก็มีกล้องจับว่าพฤติกรรมการขับจริงๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มี GPS จับด้วยว่าพอ direction ของรถมันไปแบบนี้แบบนี้ปั๊บวัดแบบ3 dimension ออกมาปั๊บเนี่ย intrinsic ของไอ้พวก นักแข่งพวกเนี้ยมันมีอะไรขึ้นมาแล้วก็จะเอาไปยัดไปใส่ในกระบาลกลของไอ้พวก autonomous car โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่ง
อ่า
machine มันยังขาดอยู่
นะซึ่งอันเนี้ยเบื้องลึกเนี่ย ถ้าพูดทาง AI นะเดี๋ยวจะชื่อเสียชื่อนั่งเป็นบอร์ดบริษัท ซอฟต์แวร์อยู่นะครับ
<laughs>
ก็ ในแง่ของ AI เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะก็คือว่าในลักษณะของการประเมินผลเนี่ย
ครับ
มันจะต้องอาศัยข้อมูลประสบการณ์เขาเรียกว่าเป็น semi supervised
อืม
นะฮะคือ supervised เนี่ยเราจะเก็บพารามิเตอร์ละ
เข้าใจฮะ
ว่าเฮ้ยการหมุนกี่องศา
อืม
อะไรเป็นยังไงเนี่ยพารามิเตอร์พวกนี้นะฮะการกวาดสายตาเป็นยังไง
ครับ อืม ใช่
นะครับซึ่งเนี้ยเราจะเริ่มแล้วมุมกล้องเป็นยังไง
อืม
เบี่ยงเบนจากโค้งเท่าไหร่กี่องศาพวกนี้เป็นพารามิเตอร์ที่เขาเก็บหมด
อืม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  อืมอืม
นะครับแล้วก็ AI ก็จะทำการประเมิน
อืม
แต่ Expert เนี่ยที่มันจะจับเนี่ยมันจะจับคลื่นสมอง Expert หนึ่งเป็นพารามิเตอร์คลื่นสมอง
ครับ ครับ
ว่าคลื่นสมองคิดแบบนี้
อืม
นะครับแล้วก็จับพารามิเตอร์ตัวที่ 2 ก็คือลักษณะของการส่งคลื่นอุลตราซาวด์
อืมอืมอืม
เข้าไปที่นิ้วต่างๆมันจะจับ
อืม
pattern
อืมอืมอืม
นะฮะการขับเคลื่อนของมือ
อืมอืม
นะจับการขับเคลื่อนของสายตาพวกนี้มันจะเป็นสัญญาณหมดการขับเคลื่อนสายตาเป็นยังไง
อืม อืม อืม
pattern สายตาอย่างนี้คือต้องมันหมายถึงว่าบิดมือกี่องศาไปด้วยกันนะครับแล้วก็สมองสั่งการสามกลุ่มของพวกนี้
อืม
นะครับเป็นเหมือนกับ decision tree
อืม
นะครับแล้วผมเข้าใจว่าโมเดลเบื้องหลังเนี่ยมันต้องไปใส่ใน random decision tree ด้วยเป็นโมเดลนี้ให้โมเดลไปเลยนะ
อืม อืม
ฮะแล้วก็เอาพวกนี้มาประเมินพร้อมกัน
อืม
บวกกับ AI พวกนี้นะฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็จะมี action ออกมา แล้วก็มี reinforce ด้วยนะ ว่าเฮ้ยไปแล้วยังไม่ออก dog lane ไว้เฮ้ย tracking ได้ไว้
อืม
ระบบ friction เป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะมี reinforcement data กลับมานะฮะหรืออันนี้มันจะหลุดโค้งไปนิดหนึ่งมันเป็น punishment แล้ว
อืม อืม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 
มันก็จะกลับมาอีกว่าเป็นให้ข้อมูลป้อน feed กลับมานะฮะเพราะมันก็จะเป็นเหมือน
อืมอืม
stepping stone อ่ะจำนะเป็นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแต่ละ
อืมอืม อืม
layer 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 ไป
อืม
นะเนี่ยเป็นเบื้องหลังของมัน
คืออย่างนี้ฮะไอ้รถพวกเนี้ยคือในแง่ mechanical เนี่ย มันทำได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น
อืม
traction control หรือการแบ่ง torque แบ่งแรงบิดไปแต่ละล้อนะฮะ
อืม
หรือแม้กระทั่งรถบางคันซึ่งบางรุ่นซึ่งเป็น four wheel steering เนี่ยการปรับมุมต่างๆแล้วก็การปรับแรงบิดต่างๆแล้วก็ช่วงล่างซึ่งเป็น
ครับ อ่า
adaptive ช่วงล่าง suspension เนี่ยนะฮะ
อืม
มันไปได้ค่อนข้าง complete ถือว่าเป็น
อืม
machine ซึ่งโอเคมากๆที่มันขาดก็คือจิตวิญญาณการเอาตัวรอดนั่นเอง
อ่า
นะฮะ
ครับแต่พวกเนี้ยมันก็ต้องเข้าไปในระบบอยู่ดีอะเพราะในที่สุดแล้ว output มันจะออกไปที่การบังคับการนู่นการนี่ถูกไหม
ครับ
ฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องไปคือระบบ AI เนี่ยมันต้องมี input และ output
อืม
นะฮะเพราะไอ้ส่วนของสัญชาตญาณประสบการณ์ตรงเนี้ยมันเหมือน
อืม
expert system
อืม
ที่มันจะต้องเป็น input เป็น data set ตัวหนึ่งอะ
อืม
ซึ่งแต่เดิมมันจะใช้ data set ขององค์ประกอบ environment นะสถานการณ์นั้นเป็นหลัก
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเช่นเซ็นเซอร์ต่างๆที่ล้อที่อะไรพวกเนี้ยเป็นต้นนะฮะแต่เนี่ยมันไม่ได้อาศัยเซ็นเซอร์อย่างเดียวละ
ใช่ ครับ
มันเอาประสบการณ์ของไอ้
อืมเท่านี้
เจ้าเนี่ยเข้าไปด้วยเป็นหนึ่งในเซ็นเซอร์ว่าง่ายแล้วเซ็นเซอร์ที่มันจับก็คือเป็นคลื่นสมอง
ครับ ครับ ใช่
กับ action
ใช่
ที่มันเกิดขึ้นบน physical หรือร่างกายของนักขับตัวเนี้ยเข้าไปแล้วมันก็เอาสองข้อมูลพวกเนี้ย
ครับ
add เข้าไป
อืม
เพราะไอ้ที่อาจารย์มนัสว่าที่มันฉลาดมาในระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็คือเป็น supervision
อืม
นะฮะแต่ว่าไอ้หมอนี่เข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเหมือนเป็นระบบที่เข้าไปกลั่นกรองแล้วก็ไปผสมเป็นไฮบริดละ
ใช่
นะเขาถึงเรียกว่าเป็น semi supervised model นะฮะ
เป็นอาจารย์ใหญ่ถ้าเป็นอยู่แถวศิริราชก็เป็นอาจารย์ใหญ่
ใช่เป็นอาจารย์ใหญ่
<laughs> แต่อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่
แต่คนนี้ก็เป็นมีชีวิตอยู่นะฮะซึ่งอันเนี้ยก็คือ
เป็นอาจารย์กลาง
ครับ
อ่ะเรามาดูอันนี้กัน
<laughs> อ่า
ก็ที่อันนี้ก็จะคือเรายังไม่อยากลงไอ้พวก เทคนิคอะไรของรถอัตโนมัติคาร์มากแล้วเพราะว่าเราผมก็เคยเขียนไปเยอะแยะแล้วแต่ว่าให้เห็นหน่อยแล้วกันว่าโครงสร้างของมันเนี่ยแต่ระบบการทำงานของมันตะกี้ที่เราพูดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น
อืมอืม อืมอืม
AI ซึ่ง
อืม
on board ติดมาเลยหรือ over the air มันก็จัดการอัปเดต ซอฟต์แวร์ ไลแวร์ของมันต่างๆอัตโนมัติ
ซึ่งอันนี้มันอัปเดตตลอด OTA โดยผ่านทางอากาศใช่ไหมใช่ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือไอ้กล่องทองทองที่เราเห็นเนี่ยเนาะ
นะฮะโดยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นั่นแหละไอ้ตัวนี้ที่เราจะพูดกันวันนี้แต่ว่าไอ้ตัวอีกหน่อยซึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะลงมา
ครับ ครับครับ
basic ก็จะพูดเรื่องเซ็นเซอร์การควบคุมของมันซึ่งมันมาสร้างความปลอดภัยก็ตั้งแต่ใช้
อ่า อ่า
อุลตราโซนิกใช้เรดาร์ใช้กล้องใช้ LiDAR ใช้ GPS
อ่า อืมอืม
ใช้ตัว control สัญญาณที่ล้ออันนี้มันเราจะติดไว้ก่อนเพราะว่ามัน basic ไปหน่อยแต่ว่าให้ท่านเห็นว่าไอ้ตัวที่วันนี้เป็นประเด็นเนี่ยก็อยู่ไอ้กล่อง
อืมอืมอืม
ทองทองแดงๆนี่นะ
เออซึ่งตัวนี้สำคัญนะสำคัญนะเป็นหัวใจเป็นสมองของมันเลย
เนี่ยแหละครับหัวใจของมันเลยแหละครับ หัวใจของมันเลย
ครับเพราะว่าไอ้ตัวอื่นนี่มันเป็นแค่ป้อนข้อมูล
ใช่ครับ
พารามิเตอร์เข้าไปแต่ไอ้ตัวนี้คือตัวสั่งการ
ฮะ ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะไอ้ตัวทองทองเนี่ยนะกล่องสีทองนะ
ครับ อ่าฮะนี่แหละฮะก็วันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นสั้นๆเพราะว่า ตอนที่6เราก็ เครียดไปพอสมควรขมวดอีกทีก็คือเห็นไหมฮะเขาเอาคลื่นสมองแล้วก็เอาอุลตร้าอะไรที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกวัดสายตาการเพ่งไปที่ตาแรงที่กระทำต่อตัวโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยมาประจุเข้าไปเพื่อจะให้ไอตัวรถ
ครับ อ่า ครับ
อัตโนมัติ car เนี่ยมันออกมา
ครับ
perfect ที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดนะฮะ
ครับ ครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องอัศจรรย์นะ
ครับ
ใช้ทั้งคนทั้ง AI มาผสมผสานกัน
ครับ
นะเป็นระบบ semi-supervised นะฮะ
โอ้
ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่น่าจะสมบูรณ์นะอาจารย์มานั่นนะ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือว่า จบบริบูรณ์
ดีครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ